ดีค่ะแม่นก
เออ
สวัสดีค่ะยายฝ้าย
ไม่ยังมัน
หวัดดีค่ะแม่นก
ยายจืน
ฮะ
ข่อยกับเจ้าอยู่ร่วมกันตั้งโดนเจ้าคือบ่สวัสดีข่อย
ก็สิสวัสดีเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าบ่แม่นธนาคารข่อยน่ะ นี่ธนาคารน่ะ
บ่ฮู้หยังติ atm เคลื่อนที่
นั่นน่ะ
อันเบิกได้ทุกเวลาบ่
อืม
บ่เด้อบ่เด้อ
เอาไปยัง
เอา
บ่แม่นว่าอยากกดยามใดก็กดเด้อ
อ่า
เป็นยังไง
ต้องเบิ่งเครื่องก็เด้อหาเครื่องมันล้วน
ว้า อันเครื่องนี่เคยล้วนอยู่บ่
ล้วนดูอยู่
อันนี้มันล้วนนี่ลักษณะเป็นจังได
น่าสิเป็นบูดบูดอ่ะ
หน้าบูดแล้วบ่แล้วเด้
คัดคัดเออ
เป็นจังไดยาย
หน้าบูดแล้วบ่แล้ว
เออ
พี่ศพทั้งใต้สิเปียเตเซอองสิ โชดนาพร้อม
โอ้
โอ้ย
เอา
อันนั้นมันบ่แม่นเครื่องนี้เครื่องพ่อใหญ่หลอด
เออ
คันเป็นจังสันอาการก็ออกคือกันเด้
เออ
อาการไหนอาการไหน
ยางน้ำก้นเฝ้าแต่ได้เพิ่นว่ามันเฝ้าไปหยังบุอย่าง
อืม
เออ
ว่าไปยัง
เฮ้ยไปฮอดรถตู้แล้วขึ้นแล้วจับ ประตูรถตู้
ตับ ยายจืน
เอาขึ้นรถนอนเลยว่ะ
อืม
เอาจังสี่เด้อมือหนาห้ารุ่นเด้อ
บ่สนใจ เป็นได
เบิ่งลักษณะหน้าตาให้ดีเจ้าก่อนอารมณ์ดีบ่หือบ่ดียายไฟ อันพี่น้องเพิ่นถามถามว่าอันเป็นจังไดก็อันหนองคายหาน้ำท่วมบ่
เนี่ย ถามหยัง
น้ำหนองคายท่วมบ่
เขาบ่อยากโอ้ดอกเอาซะเลย
เอา
เอาให้แล้วบัดนี้
ให้ละบัดเนี่ย
ให้แล้ว
ให้ให้
ให้แล้ว
ให้แล้ว
หมูฉันให้แล้ว
คันมึงบ่บอกกูบ่ให้ปานนี้เลย
โอ้ย บอกว่าได้
นี่กูว่าสิเว้าดีๆอยู่
อุ้ยฝ่ายผูกข้อกูว่ามันออกจากกรรมไหมไหม
ปอบไล่ให้
บ่ผูกข้อจังไหนบ่ผูกข้อจังไหนเอิ้นควรเสียเลข
เสียเลขกันแล้วก็ถือเลขอ่ะ
อันนี้บอกจะฟังได้ก่อนเป็นไงก่อนยังไห้
โบเลี้ยงน้ำเลี้ยงแนวมันเปียกอยู่บ่
เออเออ
โอ้ยนอนก็นอนบ่ได้
เออ
เป็นยัง
ที่นอนกับหมอนละเปียกเบิดเอาเลย
โอ
โอ้โอ้น้ำเนาะ
เสียใจ้
โอ้น้ำ
ไปฮอดใส่มันก็เปียกฮอดหัน
ข้างแล้ว
น้ำท่วมเฮือนตียาย
มันบ่แม่นน้ำท่วมได้เกี่ยวเนี่ย
เอาที่นอนคือเปียก
ข่อยเหี่ยวใส่พร้อม
โอ้ย สายนุ่มมึงเบิดปานนั่นติดน
จักว่าเป็นจังไหนคันเฒ่ามาอาการแต่ละมื้อละแปลกไม่เจิน
เป็นยังไง
แปลกแบบใด
โอ้ยมื้อใดมื้อใดนั่นคันบ่ได้ไปดมยางรถบ่ถือกินล้อรถแล้วบ่ปวดเหี่ยวจักมันเป็นอีหยัง
เออ
ก็หูแล้วก็หูแล้ว
อาการกับว่าไกลกันกับกูหรอก
มึงเป็นจังไดเลย
กูนี่ย่างไก่เสาไฟฟ้าบ่ได้ละ
เป็นไงยาย
เป็นหยัง
ขาอยากโยกขึ้นจังสี่เลย
สาธุแม่มีห้างแตนล่ามในแม่ยุหัน
ไป
เออ
ก็ว่ากับพ่อไปได้มาได้อยู่ดอกวะ
ปาด ยายฝ่ายปีนี้ไหม
ยัง
ดากเอ็นเองถึงว่ามันถ่ายรถบัส
วิ่งว่าไม่สะพานหัก
เอาคืออ้วนแต่คือปีนี้
เอาบ่อ้วนจังไหนเราเศร้าเราอ่ะ
จังไหนจะมาขายหนาต่อประชานาราชหลายป่านนี้
ไม่ได้ขายหน้าขายตาได้บอกพี่บอกน้องรถปล่อยฝ่ายเพิ่นเศร้าเราแล้วดีใจน้ำเพิ่น้
เศร้าแล วเศร้าแล
เออ เห็น้บ่เราเลยอ้วนเนี่ย
ว
ที่
เออบ่เศร้าจังไหน
เพชรจังเป็นจังไหนจังเศร้า
อุ้ยมันลำบากคือหยังอันนั้นติดเราอันนั้น
เออ
ลำบากตอนไหน
ไปเอายานั่นลี่ว่าสันไปเอายาอยู่โรงพยาบาลบ้าผู้เด้อว่าธรรมดาเด้อ
อย่าเศร้าเราเนี่ย
โรงพยาบาลเออโรงพยาบาลประสาทผู้เด้อ
โอ้แล้วหมอบนว่าจังไหน
เออหมอเพิ่นก็ฝากบอกพี่บอกน้องบอกว่าพ่อเศร้ากับเศร้าซา
เออเออ เออ
สิ่งดีๆมันจะได้เกิดขึ้นกับชีวิต
โอ้
เออ
เมียเมียก็สิได้ฮักขึ้นก็เก่า
กินเหล้า เออเหล้ายาปลาปิ้งนี่บ่ดี
อืมเห็นว่าเขา
แต่ว่าดี
เนาะ
เออ
อีหลีได้เราบ่เคยหลงเนื้อเพลงได้ปีนี้ธรรมดา
อืม
แม
ดิหามปีกอ่อก
น
เออเบิ่งรถเบิ่งรถ
คือว่าหันละบ่บ่เคยหลงเลยเป็นกึกกึกกักกักหน่อยนึงเท่านั้นละ
เออเออเบิ่งรถเบิ่งเนื้อหนังเต็งตึงรถไม่ดีใจน้ำเศร้าโดนไป
เออ
ได้สามมือนี่ละ
โอ้ ละหลงดีใจนั่นได้สามหมื่นก็มาบอกสู่เพิ่นฟัง เฮ้ยบัดกูได้มือเดียวนึงกูยังบ่บอก
ก็ได้น้อยเนี่ย
เอาที่แรกก็ว่าเสียวให้ได้สามเดือนกูเด้
เริ่มแรกมือไหน
วันเข้าพรรษา
งดเหล้าเข้าพรรษาทำความดีเพื่อพ่อ
นั่นแล้วยกมือใส่หัวอธิษฐานเอาโลด
อธิษฐานพระพ่อพัน
เออ
สาธุเด้อเข้าพรรษาแล้วสิอดสิงดให้มันได้สามเดือนเต็มๆสันดอก
หน้า ตั้งอกตั้งใจ
เออ
ยกมือใส่หัวแล้วก็นอนได้บัด
อืม
โอ้ย สมปากจังเนาะ
แมนบ่เนาะ
มือเนี่ยอยู่ใส่อยู่ใส่ละมือนั่นนะวะ
สั่นอยากหัก
โอ้ยได้แจ้งเลยนะ
เออ
จักจักห่อนบ่ห่อนเหงื่อไหลไปบ่
นั่นเด้ฉันว่าสามเดือนเลยเนาะ
เออ
เอาไปมาหลับอีกล่ะ
เออ
ตีสามตีสี่พุ่นอากาศเย็นหลับอีกล่ะ
เออ
เออเออรับรับ
ตื่นขึ้นยังมาเช้าบ้านข้างๆมันมาตายไหม
มันเกี่ยวหยังกันกับเศร้าเราอยู่เลย
เอาเมื่อกี้จังไหนคนตายต้องใจขาด
โอ้ย บ้านไหนตายใจขาดบัด
อืมคันใจขาดแล้วคือไต้อันไหนเจ้าว่านี่เอา
เริ่มแรกญาติพี่น้องลูกหลานเอาบักกะโพกมาจุด
นั่นละคอยได้ยินเสียงกระโพกเพราะว่ามันออกพรรษาขอยกันน้ำมันตะมือนั่นเราไป
โอ้
หนาว่าตะล่างแก้วว่าตะสีหลูมใช่แล้วแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำความดีวันละนิดเพียงแต่คิดก็ดีแล้ว
เออ ว่าตะกึบเข้าไปแล้วเฮียน้อยเฮียยังไงนะ
อืม คนเฮาอืม ก็เพราะว่าอ้าว
ห่วยไม่หยังเหล่านั้นบุ้ยเป็นจังไหนร่ำรวยบ่ขายทานนั่นน่ะ
คือว่าคนขายทาน
โอ้ย
คนขายทานมักสิโตดำเด้
โอ้
โอ้ยอีปอบจืดมึงเอ้ย
เฉพาะกูอยากกินไก่น้อยแล้ววะบัดนี้
นั่น กูไม่ได้มาขายถ่านเฮ้ย
โอ้ไม่หยังล่ะ
มา มาขายหยังสัน
คือดำเด้อ
กูมาขายเฉาก๊วย
ว้า
โอ้ ดำฮอดน้ำมัน
สวัสดีค่ะอัน atm กดแต่ชุยำ
อย่าพยายามเว้าดูเด้อ
เออ
เออ
เครื่องมันสิล้วนเด้
เออจับ เออยายยายฝ้ายจับมือหน่อย
น่ะ
เอ
ยายฝ้ายจับมือหน่อย
ได้ยินว่าเสียเลขหลายคนอยู่ได้มือนี่อย่าพยายามเว้าดูเด้อ
อ เดี๋ยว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 แม่นกแม่นกเอาสลีเอาสลี
ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง
ขอยาดมนะ
เป็นยังล่ะ
ยัง
เอามาให้เงินดม
ฮะ
ยัง
เอามาให้เงินดม
เอาขึ้นจะให้เงินดม
แสดงว่าเงินเงินเหรียญนี่คนเอาไปหมุนยังครับจนวิ่นได้เนี่ย ป้าบ่กูอยากอายเด้บ่ขำโอ้
โอ้ยบ่ขำเอายายมอด
ป้ากูคืนไปสองมือวันนี้กูว่าสิมาปล่อยมึง
เออยายมอด
ฮะ
มาสวัสดีพี่น้องหน่อย
สวัสดีเด้อพี่น้องชาวอีสานบ้านเราที่มาทำงานอยู่แถวๆนี่สมุทรสาคร
เออ
อันมีคนโคราชหลงโละหลงโหลดมาเบิ่งไหมเนาะ
เออ
เออหลายคนอยู่จังดิ
อืม
นี่แหละเนาะ
ใจคนโคราช
คนโคราชนี่ดูง่ายๆจำง่ายๆถ้ากูจะบอก
จำตรงไหน
เออ
ผิวคือกูนี่แหละ
โอ้ <laughs>
ดำโพดดำโพด
เออ
อีหมอดเอ้ยออกมาหาพี่หาน้องสมกับพี่น้องกินหอดคิดถึงแน่
ไม่ยัง
อ่า
เป็นศิลปินเป็นหมอลำให้มันมีบทมีกาบมีกรมีพญาแน่
เออก้อนสีเว้าหัน
อ้าว
นี่ตัวอย่าง
เออต้องเว้าแบบหมอลำ
พี่น้องเอ้ยสินะ
พี่น้องตำบลหน้าดีเด้อยู่นี่
อ๋อพี่น้องเอ๋ย
เออ
เออ
พี่น้องเอ้ย ไผ่
เอา เอาคนคือบ่เอ้ย
อย่างก่อน
ตำบลหน้าดีหน้า
ตำบลยังก่อน
ที่เอาหยังตำบลหน้าดี
ดีหน้าดี
ตำบลน่าดีบ่เนี่ย
เออเออ
เออ
เป็นตะวายยากแก
เอาเอาหยังสนะเอา
พี่น้องเอ้ย เออ
เอาดังๆกว่านี้เอาเอา
วัดบางปิ้งเขานี่บ่
เฮ้ยจักไม่เอาล่มรับกันไง
เออ เอาร่วมมือกันหน่อยร่วมมือกันหน่อย
เออยังสีแน่
ห้องห้องแบบนี้คือหยังคือหยัง ห้องแบบ
เอาเอาแบบเอ้ยแบบแบบเสียดายแบบว่าได้ซื้อเลขตัวนี้นะนะ
ทำไมเอาไหม
แบบไหนอยู่เนี่ย
แบบมันออกมาปั๊บโอ้
เออ
ยแต่ให้กูซื้อซะมันสินะ
โอ้จังสันอาการแบบนั้น
เออ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไผว่าวัดบางปิ่งเลงอยากจูงแขนเข้ามาเบิง
อืม
ไผว่าวัดบางปิ่งเลงอยากดึงแขนเข้ามาเบิง
อืม
พอตะมาหอดแล้ว
เป็นไง
แรกนี่เหลียว
โอ้ ก็แรงแล้วเนาะ
แรงนี่ฝนตกอยู่เมื่อวาน
เนี่ย
เออ
มันนาแรงอะนะแบบนี้
เออยายยายหมดมา
ฮะ
น้ำท่วมโคราชนั่นท่วมหลายปันไหน
โอ้
โอ้อันนั้นมันข่าวเก่าตั้งแต่ปีกายนี่
นั่นที่
เออพี่น้องก็ได้ข่าวเนาะน้ำท่วมโคราชที่พ่ออีแม่ฉันไม่อยากพูด
เป็นไหน
โอ้ยเพียงคอฉันไปเลย
เพีย
เออ
นั่นละนั่นละนั่นละเข้าเจ้าเอิ้นน้ำท่วมปอด
โอ้ โอ้ จะเรียกว่าน้ำท่วมปอด
เอาปอดดูใส่
ปอดอยู่ซ่วง
น้ำหอดใส่
เออ
อยู่คอ
น้ำท่วมปอดว่าเจ้าว่า
อืมเอา
เอ้า ให้หยังบัดเนี่ย
ยัง
ผัวเคยตายก็ครับ
ผัวเจ้าเป็นหยังน่ะ
น้ำท่วมปอตายแล้ว
โอ้ย
เอา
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 ท่วมอยู่ใส่อยู่นี่
หมู่บ้านนี่ไปบ้านแหน้ำเพียงข้อนี่ท่วมปอดก็คักอ่ะ
โอ้
โอ้ย
กูว่ากูเป็นบ้าอีนี่ให้เป็นบ้าแห้งก็กูอีกบัด
ไม่เพียงก้อยท่วมปอดแล้ว
โอ้ย โอ้ยวานแห
หากินตับมึงเอ้ย มันสมบัติตายเบิดครอบครัวเนาะ จะปึกขักปันนี่
เออ
คำว่าน้ำท่วมอันนี้มันภัยธรรมชาติมันท่วมจริงๆโอ้ย
แล้ว เสียหายซ้ำไหนบัด
อืม
เสียหายบ่เสียหายแต่อีพ่ออีแม่เอ้ยตนกหนูปูปลาก็อยู่
คันมันท่วมปานนั้นอีหยังก็อยู่บ่ได้
จ้า
แม่น
เออ
นกหนูปูปีกก็ต้องออก
นกหนูปูปลาอยู่ไม่ได้
อืม
อืม
พัดหนีตามน้ำเบิด
บ่ว่า
จ้า
เออ
เป็ดบ่ไก่ บ่ว่างัวควายบ่ไม่อยากกินบ่อยู่แล้วเนาะ
เออ
เออ
น้ำท่วมเนาะมัน
เฮ้อ
อ้าว อะไรนอเนี่ยนอ
ไม่เอาไง
เดี๋ยวกูไปดูก่อน โอ้พี่น้องเอ้ยน้ำท่วมเมืองโคราชแมงจีซ้อนออกแล้วล่ะ
เบิ่งจังไหนจังเป็นแมงจีซ้อน
ไม่ยังไง
ก็ มันคือมาเนาะ
เฮ้ย มันบ่แม่นแมงจีซ้อน
อะไร
แมงสาบตัวหั่นน่ะ
โอ้
โอ้ยกูดูแล้วมันไม่ใช่แมงจีซ้อนไม่ใช่แมงสาบจืน
อะไรล่ะ
ผีบ้านนั่น
เออ
อย่าว่าเรา
อ่ะ
เบิ่ง
เอาแต่ว่าไปนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่า
ไม่ยังอาทิตย์
ว้าย
เออ
น้ำคือบ่ท่วมลพบุรีลิงคือมา
เอา
ฮะ
ลิงมาหยังบาดเลย
ลิงมันมีตุลามันเลยมาสันนี่
เออ
ลิงมาหยัง
มันจะมาเหยียบป่าสุดเขียวๆนี่ล่ะ
หนีเขาเอาใจคนไม่เป็นนั่น
เป็นน้องโจ้นะนะ
นั่น
เออ
สายตามือนี่มันเอาจริงเลยมือเนี่ย
อืม
เฮ้ยหน้าตาโอ้ป๊าดเดี๋ยวกูเริ่มสังเกตเบื้องหน้ามึง
ไม่ไง
โอ้โหใบหน้า เฮ้ย สิบล้อเสียหลักยังหักหลบเลยแหละเนี่ย ก็จะเด่นที่มาผู้หายครับ
แต่จะว่าผู้หายใส่บ่เด้อว้า
เป็นไงยาย
โอ้ยข่อยก็เห็นตั้งแต่หมาพันปัก อันนี้ลิงพันปักกับนี่
เออ
โอ้ยผู้ให้บ่ปั่นไผเนาะ
นั่น
ผู้ให้ก็บ่บอกผู้อื่นนำแน่
แล้วมึงก็ไปว่าให้แต่คนอื่นเขา
ผู้ให้ผู้เดียวบ่บอกเขาแม่ว้ย
เออ
คนเราน่ะนะเกิดมาจะไปดูถูกกันไม่ว่าจะขี้เหร่ผู้ให้อะไรก็ช่างเถอะ
อืม
เออไปหาว่ากันจังมันก็เครียดตัวมันกูกูก็เครียดเด้อ ไปว่ามันอีปอบมันนี่กับผู้ให้อีหลีอ่ะ โอ้ยให้กูถามมึงจะคำ
เดี๋ยว